สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าในส่วนของการรับเงินนั้นเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วจะต้องเรียงลำดับเอกสารอย่างไรบ้างนะคะสำหรับการรับเงินแต่ละวันนะคะเราก็จะต้องออกใบเสร็จหรือหลักฐานการรับเงินนะคะหลังจากนั้นก็ทำใบนำส่งเงินนะคะใบสำคัญสรุปใบนำส่งเงินนะคะแล้วก็ทำใบผ่านรายการรับก็คือการบันทึกบัญชีรับเงินนั่นเองนะคะจากนั้นนะคะบัญชีก็จะโพสต์ไปที่แยกประเภทนะคะ ในทุกสิ้นวันนะคะเมื่อทำเอกสารทางการเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะต้องทำรายงานสถานะการเงินประจำวันนะคะในการเรียงลำดับเอกสารนะคะเราจะต้องนำใบ ผ่านรายการรับนะคะมาไว้ด้านหน้าสุดนะคะของการรับเงินในแต่ละวันตามด้วยใบสำคัญสรุปใบนำส่งนะคะแล้วก็ใบนำส่งนะคะลำดับสุดท้ายก็จะเป็นใบเสร็จเอกสารการรับเงินหรือว่าเอกสารประกอบอื่นๆค่ะทีนี้มาดูในไฟล์รายงานประจำวันนะคะ ทำยังไงบ้างนะคะสำหรับไฟล์รายงานประจำวันนะคะเมื่อมีการรับเงินในแต่ละวันนะคะก็ให้มากรอกที่ทะเบียนรับเงินนะคะกรอกในทะเบียนรับเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ไปที่ชีตใบนำส่งนะคะเลือกเลขที่ใบนำส่งจากนั้นก็กรองแสดงติ๊กคำว่าว่างออก แล้วก็สั่งพิมพ์ใบนำส่งออกมาได้เลยนะคะใบสำคัญสรุปใบนำส่งก็เช่นกันนะคะมาที่ชีตใบสำคัญสรุปใบนำส่งนะคะใส่เลขที่ ใบสำคัญสรุปใบนำส่งนะคะซึ่งจะมีให้เลือกอยู่ในลิสต์เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นกรองแสดงแล้วติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะช่องไหนที่บอกกรอกเองได้ก็กรอกเองได้เลยนะคะไม่กรอกเองก็ได้เพราะว่าเป็นสูตรนะคะจะทำสูตรไปให้นะคะจะกรอกเองหรือว่าจะให้สูตรลิงก์ก็ได้นะคะเราก็จะได้ใบสำคัญสรุปใบนำส่งนะคะต่อไป ใบผ่านรายการรับค่ะใบผ่านรายการรับนะคะก็มาเลือกเลขที่ใบผ่านเป็นใบผ่านใบที่1นะคะวันที่1แล้วเราก็กรองแสดงติ๊กคำว่าว่างออกนะคะก็จะออกใบผ่านรับให้นะคะช่องไหนที่บอกว่าแก้ไขเองได้ก็สามารถแก้ไขเองได้เลยนะคะ ทริคในการออกใบนำส่งใบสำคัญสรุปใบนำส่งและใบผ่าน รายการรับ3ชีตนี้นะคะให้เลือกใบนำส่งเป็นหลักนะคะถ้าต้องการพิมพ์รายงานของเลขที่ใบนำส่งเลขที่1นะคะ ก็จะมี ใบนำส่งใบสำคัญสรุปใบนำส่งแล้วก็ใบผ่านรับนะคะให้มาที่ชีตใบนำส่งแล้วก็เลือกเลขที่นั้นๆนะคะเลือกเลขที่นั้นๆนะคะจากนั้นก็ไปที่ชีตใบสำคัญสรุปใบนำส่งนะคะมันก็จะเป็นวันที่1ใบผ่านรับก็เช่นกันนะคะก็จะเป็นใบผ่านใบที่1นะคะ พอสิ้นวันนะคะ ก็มาออกรายงานสถานะการเงินประจำวันนะคะ ก็เลือกวันที่ 1 นะคะ แล้วก็สั่งพิมพ์รายงานได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ